ถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านที่เรา
โหคนเยอะมาก
มา ทำ Buathong@beach ไปค่ะ
จะบอกว่าอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน รวมๆอาหารทะเลก็ดีนะครับสดอยู่ ราคาไม่แพงแล้วก็ ดูวิวดูวิวซะก่อน วิวนี่ไม่ธรรมดานะครับ พัชชาดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกัน ไกลหน่อยนะมาพัทยากัน หาของกินอะไรอร่อย เดี๋ยวดูว่าทริปนี้เราจะพา ไปกินอะไรบ้าง อืม
ร้านนี้เป็นร้านลับ แถวพัทยานะคะ ทางเข้าไกลมาก ต้องเดินเข้าไปอีก200 เมตร
ลับจริงๆ
<laughs> แต่ว่าร้านอยู่ติดริมทะเล
อืม
บรรยากาศดีเขาว่ากันมา เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อืม
ร้านลับมากจริงๆ ยังไปไม่ถึงเลยค่ะ <laughs> ตามทางก็จะมีแบบว่าลัดเลาะตามหาดอยู่ติดริมทะเล ถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านที่เรา
โหคนเยอะมาก
มา ทำ Buathong@beach ไปค่ะ นี่ขนาดมา7 โมงเขาเปิด9
นี่
โมง
อ๋อเปิด9 โมง
หรือ9 โมงครึ่งไม่รู้จำไม่ได้
คนเยอะนะ
เขาบอกว่าถ้ามาผิดเวลาอาจจะรอนาน
แล้วเรามาถูกไหม
ก็ไม่แน่ใจช่วงเที่ยงพอดี
ไม่รู้ โหแต่บรรยากาศยอดมาก
หินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวอยู่ข้างหน้าร้าน ซึ่งบรรยากาศก็คือนั่งกินหน้าร้านแล้วก็มองชมวิวทะเลแล้วก็มีหินอยู่ จะเป็นแบบว่าไฮไลท์ของที่ร้านเลยอะค่ะ ชมเลยค่ะ
จะบอกว่าอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน เริ่มด้วยออเดิร์ฟก็คือ ทอดมันกุ้ง <laughs> ร้อน
นึกว่า
ร้อน
เอออร่อยมาก
ดีครับนุ่มนุ่มดี แต่รสดีครับโอเค ตามด้วยปลากระพง โอเคอยู่อะ ทอดได้กรอบมาก น้ำรสจัดได้มากกว่านี้ อันนี้เป็น หมึกผัดไข่เค็มนะครับ ปลาหมึกสดอยู่ครับ รสดีรสดีรสนุ่ม อันนี้เป็นผัดวุ้นเส้นนะครับ
ผัดวุ้นเส้นเธอก็รีวิว
แต่ยังก็ต้องทุกเมนูเนาะ
ขายยัง
ลอง
เออ
อร่อยนะครับ ผัดวุ้นเส้นอร่อย ผัดได้แห้งดี รสชาติกลมกล่อม ต่อด้วยยำหอยนางรมนะครับ
ถ้าแกผัดให้ได้อย่างนี้ผัดให้ฉันกินด้วยส่ง พารากอน
ตักเริ่มล่วงหน้าเลย โลนึง
ไม่ใช่
ตอนนี้ดีอ่ะแบบ
ใส่ชูรสเยอะแล้วเธอทำวุ้นเส้นไม่นุ่ม
กลมกล่อมแล้วก็
ก็จะไม่แบบ
มันก็อยู่ที่วุ้นเส้นดิวุ้นเส้นอร่อย
หอยไม่คาว
โรงแรมอยู่เดิมใกล้ๆได้
ต่อด้วยกุ้งกระเทียมนะครับ
ก็เราก็มีแล้วเป็น ลูกค้าไม่รู้
อืม
แล้วไปอยู่โรงแรมได้
กุ้งกระเทียมนี่คือดีเลยต้อง
แต่โรงแรมมันไม่น่า
กินกับกระเทียมแล้วก็ มันได้ texture กระเทียม
ก็แต่งคู่กับ
มีรส เค็มๆแล้วก็พริกนิดนึง ดีครับ รวมๆอาหารทะเลก็ดีนะครับสดอยู่แต่ รสชาติกลางๆไม่หนักไป มันเข้มข้นได้มากกว่านี้แหละแต่ว่าราคาไม่แพงแล้วก็ ดูวิวดูวิวซะก่อน วิวนี่ไม่ธรรมดานะครับกับราคาอาหาร มาตรฐานประมาณ จะบอกว่า อิ่มมาก <laughs> มาหลายคนเลยสั่งเยอะหน่อยนะ ก็ รวมๆก็โอเคก็ไม่แพงมากนะวิวดี อืม ก็อาหารก็รสชาติกลางๆนะครับ อืม ก็ถ้าใครอยู่แถวๆพัทยานาเกลือ18ก็มาลองชิมดูได้ครับ